สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเว็บโหลดเกม nostream กับเว็บของรัสเซียนะครับ Tracker จาก ZLO Emo ก่อนอื่นนะครับ เราต้องมีโปรแกรม uTorrent นะเป็นโปรแกรมโหลดบิต โหลดโปรแกรม uTorrent มาติดตั้งให้เสร็จก่อน แล้วก็เข้าไปโหลดได้เลยนะครับ พิมพ์ไปเลย nostream คือ nostream ก็เป็นเกมที่อยู่ใน Steam นั่นแหละครับ แต่ไม่ต้องซื้อครับของรัสเซีย สังเกตตรงนี้ครับ .ro หรือว่า ru เป็นของรัสเซียหมดเลย เนี่ย เกมนะ Call of Duty Left 4 Dead Call of Duty 4 ก็มี Battlefield Bad Company Grand Theft Auto IV Counter Strike CSGO ก็มีครับ Grand Theft Auto V San Andreas เกมมีเยอะแยะฟุตบอล FIFA Assassin มีเกือบทุกภาค Need for Speed Far Cry เยอะ เกมเยอะมากอะเนี่ยสมมุติว่าผมจะเอาเกม Crysis Multiplayer นะครับ Crysis กดเข้าไปมาละนะครับ Crysis Full Game No Steam Download here ก็กดตรงนี้นะครับหรือว่าตรงนี้ กดไฟล์ได้ไฟล์หนึ่ง แล้วก็ to full working game download map นะครับ map แล้วก็ patch game in your Crysis folder and install it ก็ตรงนี้ครับ main patch game มี2ตัวครับ เป็นลิงก์หลักกับลิงก์สำรองครับ Game Info น่าจะเป็นเกี่ยวกับข้อมูลเกี่ยวกับเกมนะครับ ว่าใช้สเปคเท่าไหร่ support อะไรบ้างที่สำคัญนะครับ สังเกตนะครับว่าจะแนบ DirectX Framework สำหรับเกมนี้ และ Visual C++ 2005 ถึง 2015 Patch นะวิธีติดตั้งเขาก็บอก Windows 7 8 10 PC นะวิธีติดตั้ง 1 2 3 มีบอกหมดเลยนะครับ ไปเว็บที่2 เดี๋ยวเว็บที่ 2 นะครับ ก็เข้าไปที่ ZLO Emu เข้าไปในเว็บ แล้วก็ ไปที่ Tracker เลยนะครับ Tracker นะเข้ามาในเว็บนี้ปุ๊บเลื่อนลงมาที่ Service Tab Tracker คลิกเข้าไป นี่นะครับ มีทั้งหนัง มีทั้งเกมนะครับ อย่างนะครับ GTA 5 นะครับ เกม Tab Auto V Titan ส่วนเรื่องพวกนี้เป็นหนังนะครับ ภาษารัสเซียอ่านไม่ออกอนิเมะก็มี ผมเคยโหลดมาแล้ว มันเปลี่ยนได้2ภาษา ภาษาอังกฤษกับภาษารัสเซียนะ ถ้าไม่ถนัดอังกฤษก็ข้ามหนังได้เลย แต่สำหรับเกมแล้วก็เล่นได้ครับ เคยทดสอบมาแล้วโหลดได้ โหลดฟรีเลยครับ อันเนี้ยคือเป็นเกมใน Steam ทั้งหมดเลยนะครับ แต่เขาทำมาให้เราโหลดเล่นแบบไม่ต้องผ่าน Steam คือไม่ต้องซื้อเลยง่ายๆโหลดกันฟรีเลย อยากเล่นเกมอะไรก็หาเลยครับ หาเอาเลย ส่วนเว็บนี้ก็พ่วงมาจาก ZLO นะ เป็น Tracker หน้า 2เนี่ยใครจะโหลดก็2เว็บนี้ครับที่ผมแนะนำในวันนี้ เล่นได้แน่นอน แล้วอย่าลืมติดตั้ง DirectX นะครับ DirectX นะสำคัญนะครับเนี่ย DirectX โอ้ยนะ DirectX Framework Net Framework นะครับ แล้วก็ Visual สำหรับท่านที่ไม่มีนะครับ ของผมก็จะติดตั้งไว้ Control Panel นี่ละจะให้ดูกันว่าคอมสำหรับเล่นเกมนะครับ มันต้องมีนะครับ นี่ Visual 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 แล้วก็ Net Framework Net Framework ไม่ได้ละ เอานี่ไง Microsoft Net Framework 4.5 แล้วก็ DirectX DirectX อยู่ไหนเอ่ย DirectX DirectX เอ้ย ไม่เห็นนะครับ แต่จำได้ว่าติดตั้งไว้แล้ว หลักๆนะ มันต้องมีนะ DirectX Net Framework ถ้าเป็นเกมออนไลน์นะครับ ตัวนี้สำคัญมาก Net Framework แล้วก็ Visual สำหรับ Support นะครับ ให้เกมเล่นได้ ให้เล่นได้นะครับ ถ้าไม่มี Visual ก็เล่นไม่ได้นะ ครับ วันนี้ผมก็แนะนำเว็บ 2 เว็บนี้ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ nostream กับ Shadow Tracker นะครับ เพื่อนๆ คนไหนที่อยากเล่นเกมฟรีนะครับ หรือว่าอยากเล่นเกม GTA แต่ไม่มีตังค์ซื้อ หรือว่าไม่อยากซื้อ อยากเล่นของฟรี ก็มาโหลดเว็บนี้นะครับ เว็บนี้ก็มีนะครับ แต่สะดวก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันต้องใช้โปรแกรม uTorrent ในการโหลดครับ เพราะว่าเขาเป็นบิตมาเลย เป็นไฟล์บิต ครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับ สวัสดีครับ